สวัสดีคุณผู้ชมครับผมวางแผนเทรดประจำวันที่ สิบสาม เดือน เก้า ครับผมเริ่มจาก Euro USD เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของตัว Euro USD ของเรานะครับ เรียกว่าไม่ได้ sell ครับคุณผู้ชม ไม่ได้ sell นะครับผมไม่ได้ sell เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ sell เพราะว่ามันแบบว่าเอ่อมันกองเกินไปครับผมเนี่ยมันกองเกินไปแล้วมันไม่สวยนะครับเนี่ยมันกองเกินไปแล้วมันไม่สวย ก็เลยไม่ได้ sell นะครับไอเนี้ยมันกองเกินไป ถ้าเกิดว่าเนี่ยมันจืดๆๆแล้วก็ม้วนคืนแบบเนี้ยมัน sell ได้ครับผมมัน sell ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไอเนี้ยมันแบบมันกองครับผมเห็นไหมคือคุณผู้ชมดูความต่างนะครับ ทุกครั้งที่เราได้ อันเนี้ยไปฝึกสังเกตนะครับ ทุกครั้งที่ได้ตังค์กับหลาย ๆ ครั้งที่ไม่ได้ตังค์ทุกครั้งที่ได้ตังค์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของแบบว่าไม่ใช่ sideway แบบมันต้องจุ่มแล้วก็ม้วนสวยๆเนี่ยจุ่มแล้วก็ม้วน ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นจุ่มแล้วก็ม้วนสวยๆอันนี้คือจุ่มแล้วก็ม้วนสวยๆอันเนี้ยกลายเป็นว่ามันเป็นแบบเนี้ยครับคุณผู้ชมแบบเนี้ยเนี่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 ยถ้าเป็นแบบเนี้ยคือมันเป็น sideway ไอเนี้ยคือมันวิ่งเป็นเทรนมาแล้วแตะแล้วม้วนเลยไงครับผมแต่อันเนี้ยคือพอมันตึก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 ถ้ามันแบบตึกตึกตึกแบบเนี้ยอันเนี้ยจะไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ sell นะครับอ่าวันนี้เอายังไงต่อครับผมวันนี้พอกราฟเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับผมหน้าที่ของเราก็คือรอจุ่มแล้วก็ม้วนคืนกลับขึ้นไปนะครับ time frame day เนี่ยก็มีการกลับตัวเห็นไหม time frame day มีการกลับตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงส่งของ buy เนี่ยยังแรงอยู่เพราะว่า day ใหญ่มันเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็สี่ชั่วโมงเนี่ยเบรกกลับขึ้นไปด้านบน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากหนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็ต้องย่อกลับมาแล้วเก็บนะครับก็คือจุ่ม อี เอ็ม เอ สองร้อย เปี้ยงเข้าไป แล้วก็ม้วนคืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวนะครับก็จะเป็นแถวนี้ครับผมเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ อ่าตีเป็น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์ แถวๆนี้ก็ได้ อันนี้คือจังหวะจุ่มแล้วม้วนคืนครับผมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเราเทรด buy เป็นหลักนะครับผมนะครับรอย่อแตะแล้วก็ม้วนคืนนะครับอันนี้คือในส่วนของตัว Euro USD แล้วก็ในส่วนของทองคำเป็นไงบ้างโอ้ทองคำ easy ขนาดนี้ครับคุณผู้ชมก็คืออ่าถ้ามันเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อยพุ่งจุ่มม้วนคืนได้ สรุปก็คือจังหวะที่มันม้วนคืนคือแท่งนี้ครับผมเนี่ยจังหวะที่มันม้วนคืนคือแท่งนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เรารอให้มันมาจุ่มใช่ไหมสรุปคือมันไม่จุ่มแต่นะครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย ของเราอ่ะมันเรียงสวยพอ อี เอ็ม เอ สองร้อยเรียงสวยแบบเนี้ยพอจุ่มม้วนคืนแบบเนี้ยคุณผู้ชมก็ต้อง buy ตามระบบนี้ครับผมเห็นไหมก็กำไรนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าตามเก็บล่ะในช่วงทุ่มหนึ่งสองทุ่มอ่ะมันจะมีหนึ่งนาทีครับผมให้เก็บ ดูพุ่งจุ่มม้วนคืนแล้วสินี่ไงพุ่งจุ่มม้วนคืนนะครับพุ่งจุ่มแล้วก็ม้วนคืนอันนี้ไงนะพุ่งจุ่มม้วนคืนพุ่งจุ่มม้วนคืนพุ่งจุ่มม้วนคืนเนี่ยเล่นได้ถึงสามทุ่มเลยนะครับผมเห็นไหมเนี่ยมันจะมีการประยุกต์ใช้ multi time frame ด้วยนะครับแต่ว่าหลักๆของเราคือหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเอายังไงดีวันนี้เนี่ยพอมันเบรกกรอบขึ้นไปเนี่ยผมตีกรอบ Wyckoff แล้วนะครับอ่าผมตีกรอบ Wyckoff ให้เลย ซึ่งอีตัว Wyckoff เนี่ยผมสอนไปแล้วนะครับผมในช่องนะครับไปดูได้เลยนะครับผมตัว Wyckoff logic นะประมาณนี้ นะครับ พอมี Wyckoff Logic ประมาณนี้ครับผมแล้ว สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันมี demand supply ไหมนะครับ แท่งเบรกคือแท่งนี้ใช่ไหมครับผมแท่งเบรกแท่งนี้นะครับแต่ว่าอ่า demand นะครับ rally base rally ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ นี่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย อันไกลๆครับผม อันไกลๆเนี่ย มันจะย่อประมาณนี้ใช่ไหมอันนั้นคือ demand ไกลๆเลยนะ แต่ว่ามันลงไม่ถึงหรอกนะครับ วันนี้เอายังไงต่อ วันนี้มันจะมีแนวรับอยู่แถวๆนี้ครับผม แนวรับอยู่แถวๆนี้นะสองห้าห้าศูนย์แถวๆนี้อ่ะเดี๋ยวผมรวบให้เลยน่าจะสวยกว่านะครับผม แนวประมาณนี้ นี่เลยครับผมสองห้าห้าห้าถึงสองห้าห้าศูนย์ทีนี้นะถ้าเกิดว่าเราเปิดไอตัว indicator ขึ้นมานะครับ ก็เห็นว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบ มันกำลังมาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือรอให้มันจุ่มม้วนคืนนะครับ ก็คอนเซปต์ยังคงเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม เมื่อไหร่ก็ตามครับผมที่ อี เอ็ม เอ speed อ่ะมันขึ้นแบบนี้ครับผม อี เอ็ม เอ speed มันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับผม หน้าที่ของเราก็คือรอให้มันกลับมาจุ่มแล้วก็ม้วนคืน อ่ะข้อสังเกตคืออะไร เวลาแบบเนี้ยอะไรที่ทำให้มั่นใจว่ามันจะได้กำไรใช่ไหมเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมครับผม ทุกครั้งที่มันพุ่งแรงๆเนี่ย ถ้ามันจุ่มแล้วก็ม้วนคืนมันไปต่อ ทุกครั้งที่มันพุ่งแรงๆแบบนี้ มันจุ่มม้วนคืนไปต่อ จุ่มม้วนคืนไปต่อ ก็คือทุกครั้งทุกครั้งที่ อี เอ็ม เอ มันแบบปี๊ดแบบเนี้ย ทุกครั้งที่ อี เอ็ม เอ มันปี๊ดนะครับผม คุณผู้ชมจัดได้เลยเนี่ยเห็นไหมปี๊ดขึ้นไปใช่ไหมย่อแตะม้วนคืน ย่อแตะม้วนคืนเห็นไหมทุกครั้งที่มันปี๊ดขึ้นไปแบบเนี้ยเห็นไหมย่อแตะม้วนคืน ย่อแตะม้วนคืนเห็นไหมมันทำให้ดูหลายรอบแล้วครับผมเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกครั้งที่มันพุ่งปี๊ดแบบเนี้ยแล้วมันย่อมาแตะครั้งแรกอะแล้วม้วนคืนโอกาสได้กำไรสูงมากนะครับแบบสูงโคตรเลยครับผมก็จะเป็นตามนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยาก scalping ก็นี่เลยครับผม อี เอ็ม เอ สองร้อยใน time frame หนึ่งนาที ก็รอย่อกลับมานะครับ แตะแล้วก็ buy ตามระบบไปนะครับ ก็ตามนี้ครับผมสำหรับทองคำเนี่ย buy อย่างเดียวนะครับ buy อย่างเดียวนะ อี ยู ก็ย่อ buy เหมือนเดิมนะครับ ตามนี้ครับผม